เราก็รู้แล้วสัญญาณอย่างเงี้ยเรารู้แล้วครับว่าใครจะมาเป็นผู้นำพรรค
หัวหน้าพรรคอืมอืม
คนต่อไปนะครับซึ่งเราก็มองแล้วทีนี้เราในการทำงานเนี่ย กับท่านเอกนัฏเนี่ยด้วยท่านเป็นเป็นคนหนุ่มนะครับซึ่งหลังจากผมโพสต์ไปเนี่ยท่านก็มีการพูดคุยนะครับท่านท่านเป็นคนหนุ่มเนี่ยการตัดสินใจท่านอาจจะเร็วนะครับแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่าง
อืม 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 ค่ะ เออ
ส่วนส่วนส่วนผมเนี่ยก็อาจจะอยู่อีกวัยหนึ่ง
อืม
นะครับซึ่งการทำงานของเราเนี่ยอาจจะรับมอบงานมาแล้วมีแผนงานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ท่านยังเป็นคนหนุ่มแล้วท่านอาจจะปรับเปลี่ยนเร็วนะครับแล้วก็ในช่วงหลังท่านเป็นรัฐมนตรีเนี่ย
อืม อืม อืม
การ ได้พบปะกันประสานงานกันเนี่ยอาจจะน้อยลงนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มองว่า
ค่ะ
แนวทางการสไตล์การทำงานของท่านกับของเราเนี่ย
อืม
มันก็ คนละแบบ
อืม
อันหนึ่งนะครับ อันที่สองนี่ก็คือว่าเราก็มองว่า ถ้าเข้าสู่โหมดโหมดเลือกตั้ง
อืม
ถ้าเข้าสู่โหมดเลือกตั้งแล้วเนี่ย ท่านในฐานะที่ท่านจะนำนำทัพต่อไปนะครับในฐานะที่นั่นที่จะนำนำพรรคต่อไปเนี่ย
อืมอืม ค่ะ
ท่านท่านน่าจะเลือกบุคลากรของท่านเองซึ่งเราเนี่ยต้องยอมรับว่าของเรานั้นมาโดยท่านพีรพันธ์
เออ อืม
เป็นหัวหน้าพรรคคนปัจจุบันนะท่านท่านจะนำท่านน่าจะได้เลือกบุคลากรของท่านเองนะครับที่ท่านจะ
ค่ะ เออ
ไปสู้ศึกในการเลือกตั้งต่อไปนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันก็เป็นในจังหวะที่ผมออกเป็นทางการเนี่ยมันเป็นมันถือมันเข้าสู่โหมดเลือกตั้งแล้วคือตั้งแต่สามสิงหาเนี่ยมันก็ถือว่าเข้าโหมดเลือกตั้งแล้วแหละเพราะสถานการณ์การเมืองมันต่างมันมันเร่งเร้าแหละ
อืม ค่ะ เออเออ
แล้วก็กราบเรียนท่านหัวหน้าไปแล้วว่าในการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ย
อืม
ผมขออนุญาตว่าผมจะ
อืม
แยกตัวออกไป